ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติ ท่านสาธุชนที่เคารพทุกท่าน
ก่อนอื่นขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวสกุล อโนทยานนท์นะครับที่สูญเสียคุณครูสุนันทาสมาชิกในครอบครัวไปอย่างไม่มีวันกลับ
คณะครูเก่าโรงเรียนวิทยา คณะที่พระพุทธเจ้าภาพ
ในโอกาสนี้ พี่น้องครูในชมรมครูเก่าเบญจมราชรังสฤษฎิ์ได้แสดงความประสงค์เป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมอุทิศส่วนกุศลแก่คุณครูสุนันทาผู้ล่วงลับ ในคืนวันที่ สิบห้า สิงหาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่วัดโคกท่าเจริญอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี
มะยังพันเตนะติสรณะเมติ สาติยามติติสรเนนะสหปัญจ นะโมตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมาจโมคาธิปติสหปติกาอัญชลีอิทิวรังอัญญากาตารัตนา ครับพอแล้วคืนวางผ้าลงศีรษะได้เลย นะครับแล้วท่านก็ทำมือนะครับเดี๋ยวจะมีกล้องพิจารณาภาพ ครับพอลงมือนะครับก็เลย ครับเจ้าภาพของ ซองลงมือมาถือต่อท้ายรูปเลยนะครับ ครับเจ้าภาพขอกราบขอบคุณรองผู้อำนวยการโรงเรียน เจ้าภาพขอกราบขอบคุณครู
ภายหลังจากที่พระสวดพระอภิธรรมเสร็จแล้ว ตัวแทนชมรมครูเก่าเบญจมราชรังสฤษฎิ์ได้มอบเงินจำนวนหนึ่งที่รวบรวมได้จากเพื่อนสมาชิกชมรมครูเก่าให้แก่ตัวแทนครอบครัวอโนทยานนท์ก่อนที่จะเดินทางกลับ